พี่พูดเลยในมุมของพี่ก่อนเลยค่ะเหตุการณ์
แป๊บนึงนะคะ แป๊บนึง
เอาคำถามอยากรู้เหตุผลในการจัดเรียกแถลงข่าววันนี้อย่างเงี้ยค่ะเรามีความร้อนใจอะไรถึงได้แบบอยากชี้แจงเลยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือจริงๆก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่มาตรงนี้ก่อนนะครับผมคือจริงๆมีความรู้สึกไม่สบายใจมากกว่าครับผมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยแล้วก็จริงๆได้รับรู้ข้อมูลต่างๆมาจากพี่ๆทางทีมงานด้วยครับผมก็เลยรู้สึกว่าแบบอยากมาชี้แจงเองมากกว่าว่าจริงๆแล้วแบบ เราเป็นพรีเซนเตอร์ให้เขา ในรูปแบบใดอะไรยังไงครับ
ส่วนที่พี่เข้าไปเกี่ยวข้องมียังไงบ้างครับ
คือจริงๆตอนนั้นนะครับคือพูดก่อนเลยว่าจริงๆพีรับงานนี้นะครับผมเป็นพรีเซนเตอร์ตัว Product Boom ชื่อว่า Boom IC นะครับเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมบำรุงสายตานะครับผมของบริษัท The Icon ตั้งแต่พฤษภา ปี 65 ใช่ครับตั้งแต่พฤษภาปี 65 ประมาณปีครึ่งที่แล้วครับผมแล้วก็
สัญญากี่ปีคะสัญญา
สัญญามันกี่ปีพี่ตอนนั้นที่
สัญญา 1ปีครับขอโทษทีนะครับ
ในเงื่อนไข
ตื่นเต้น
ในเงื่อน
ในเงื่อนไขสัญญาเขาให้เราทำอะไรบ้างคะ
ในเงื่อนไขสัญญาใช่ไหมครับผมคือจริงๆในการทำงานทั้งหมดเลยนะครับ1ปีที่ผ่านมา ก็คือพีทำงานกับเขา3วันก็คือมีการถ่ายภาพนิ่งครับมีการ ออกรายการ PPX กันแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งคืออีเวนต์เปิดตัว Product ครับ
แล้วอย่างอื่นมีอีกไหมแบบอีเวนท์ที่แบบจะต้องไปจอยกับเขากับคุณพอลกับอะไรแบบเนี้ย
อีก
ไม่มีเลยครับ อันนี้คือถูกระบุไว้ในสัญญาทั้งหมดอยู่แล้วครับผมแล้วก็ ตัวพีเองพีก็ทำหน้าที่ Present คือทำหน้าที่นำเสนอโปรโมตตัวผลิตภัณฑ์ตัว Boom IC อย่างเดียวครับผมอย่างเดียวเลยครับ
อย่างเดียว ไม่
เหตุผลที่ตัดสินใจรับงานนี้ณตอนนั้นคืออะไรคะ
คือณตอนนั้นนะครับผมเป็นตอนที่พีเพิ่ง ออกจากบริษัทเก่าด้วยแล้วก็ได้เริ่มทำบริษัทใหม่ของตัวเองแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ตัวนี้ติดต่อมาคือตัวเราเองตัวทีมงานแบบทีมงานเองก็ได้เช็คทั้งหมดแล้วว่าจริงๆแล้วผลิตภัณฑ์นี้ได้ผ่านการรับรองจาก หน่วยงานรัฐแล้วก็จริงๆตัวผลิตภัณฑ์ได้ผ่านอย.แล้วเราก็ได้เช็คถึงตัวบริษัทเองด้วยว่าจริงๆแล้วบริษัท ได้มีการทุนจดทะเบียนเท่าไหร่ข้อมูลบริษัทถูกต้องตามกฎหมายไหมคือเราก็เช็คตรงนั้นมาเรียบร้อยแล้วด้วยครับผม
พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้พีพีตกใจกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นไหมคะ
แสดงว่าณตอนนั้นเราก็
ตกใจครับตกใจอยู่แล้วครับผมตอนนี้พี่ก็ยังตกใจอยู่ครับแล้วก็รู้สึกว่าแบบไม่สบายใจเลยจริงๆพี่เลยอยากจะออกมาพูดวันนี้จริงๆครับ
แสดงว่าณตอนนั้นที่ตัดสินใจรับงานเขาเรายังไม่ได้ทราบเบื้องหลังเขาเลยใช่ไหมคะว่าแบบเอ้ย
เราไม่ได้ทราบการบริหารภายในของเขาว่าการทำงานของเขาเป็นยังไงอะไรยังไงใช่ไหมพี่
ครับผมคือตัวพีเองพี่ก็จะได้รับทราบข้อมูลของ Product
อย่างเดียว
อย่างเดียวเลยแล้วก็กิจกรรมภายในบริษัทกลไกกลยุทธ์ต่างๆอะไรอย่างนี้
การตลาดการขายการจัดการ
การตลาด ไม่รู้เลยครับ
พี่ย้อนกลับไปตอนนั้นที่ตอนที่วันแถลงข่าวอะค่ะ เขามีระบุไหมคะว่าเราจะต้องพูดอะไรบ้างบนเวที มีต้องบอกขายอะไรยังไงไหมคะ
สคริปต์
มีครับมี
อ่า
ระบุมาครับว่าจริงๆแล้วเราจะต้องทำอะไรบ้างหรือว่าเราจะต้องขายอะไรบ้างแต่ตัวพีเองพีก็จะขายแต่ตัว Product ที่พีเป็นพรีเซนเตอร์เท่านั้นครับ
อ่ะ
การสคริปต์ของเขาอะค่ะมีอะไรที่พีพีอ่านแล้วขอปรับแก้บ้างไหมคือมันอาจจะมีข้อความที่เราไม่สบายใจในการที่จะ confirm สินค้าหรือตัวบริษัทเขาอะไร
ก็จะมีทีมงานเนี่ยแหละครับผมเป็นการปรับแก้ให้ทั้งหมดแล้วคืออะไรที่มันอวดอ้างสรรพคุณเกินจริงหรือจริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับสิ่งที่พีต้องการจะ present หมายถึงตัว Product เองพีก็จะตัดทิ้งทั้งหมดครับ
งั้นแสดงว่าสคริปต์ก่อนมาถึงพีนี่ทางทีมงานกรองให้เรียบร้อยแล้ว
กรองให้หมดแล้วครับผม
พี่ขอถามได้ไหมว่าตัวสัญญามันระบุว่าเราเป็นพรีเซนเตอร์มันจ่ายเงินแบบไหนอะ
สัญญา
สัญญาระบุว่าเป็นพรีเซนเตอร์ใช่ไหมครับผมจ่ายเงินแบบไหนคือจะแบ่งจ่าย2งวดครับ
อืม อืม
อ่า
ผม
คือเราได้เงินแค่2งวดจากการที่เป็นพรีเซนเตอร์
อ๋อใช่ครับระบุในสัญญาชัดเจนเลยครับ
ไม่ได้มีว่ายอดขายเท่าไหร่แล้วเราจะได้
อ่า
อ๋อไม่มีเลยครับจริงๆเป็นแค่สัญญาเป็นค่าจ้างเป็นค่าแบบโฆษณาครับผมพี่คือแบบโฆษณาในการโฆษณาสินค้า
อ่า
Boom IC ครับ
อืม
สัญญาระบุปีหนึ่ง
1ปีครับหมดไปเมื่อมิถุนายนปี66
อืม
อ๋อก็คือตั้งแต่ปีหมดไปตั้งแต่ปีที่แล้ว
ใช่ครับ
พี่รู้จักคุณพอลไหมคะรู้จักดีแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ารู้จักเป็นการส่วนตัวไม่รู้จักนะครับผมเขาก็เป็นเหมือนเขาก็เป็นผู้ว่าจ้างพีให้มารับงานโฆษณาอันนี้พี่ก็รู้จักเขา ในการทำงานเนี่ยแหละครับผมได้เจอเขาจริงๆก็อย่างที่บอกครับ3วันเลยใน1ปีก็ได้เจอเขาแค่นั้นเลยครับ
อ่า
คือตอนที่เจอเขาเขามีการมาพูดคุยอะไรกับเราเป็นพิเศษมากกว่าตัวพรี
ตัวผลิตภัณฑ์
การที่เราเป็นพรีเซนเตอร์เขาไหมอะ
เขาก็ไม่ค่อยพูดอะไรกับหนูนะพี่
<laughs> จริงเหรอ
คือ
เขามันมีชักชวนไหมเขามี
นอก
เขามี
ชักชวนไหม
เออชวน
ชักชวนอะไรอย่างงี้ไหมให้ไป
เขามีชักชวนปะ
ไหมเออชวน
ร่วม
หนู
เราไหมว่า
ทำอย่างอื่นไหม
คือหนูอาจจะไม่น่าคบหรือเปล่า
เขามีชักชวนให้ไปร่วมหรืออะไรอย่างงี้ไหมครับ
คือ ไม่มีนะครับคือ
ร่วมลงทุนหรือร่วมเป็นอย่างอื่นอยู่ใน part อื่น part ผู้บริหารของคนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มีเลยครับอันนี้คือส่วนตัวนะครับส่วนตัวคือไม่มีจริงๆแล้วก็เขาก็ไม่ค่อยคุยอะไรกับหนู
ชวนตัว
เนี่ยพอทราบเรื่องค่ะสิ่งที่เราร้อนใจที่สุดคือเรื่องอะไรเอ่ยเพราะว่า
แฟนๆมากกว่าครับผมจริงๆรู้สึกว่าแบบเราห่วงความรู้สึกของแฟนๆด้วยแล้วจริงๆเราเป็นห่วงผู้เสียหายทุกคนด้วยมากกว่าครับผมไม่อยากให้ ทุกๆคน เข้าใจผิดแล้วก็อยากจะมาชี้แจงให้ทุกคนทราบว่าจริงๆแล้วเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันคืออะไรในเคสของพีนะครับ
เห็นว่าเรายินดีที่จะให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ถ้าเกิดมีอะไรหลัง
ถ้าเกิด
ได้หมดเลยครับจริงๆยินดีให้ความร่วมมือทุกๆอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลเอกสารทางการเงินตัวสัญญาเองหรืออะไรทุกๆอย่างพี่สามารถ declare สิ่งนี้ได้หมดเลยครับผม
คือตอน1ปีที่แล้วที่เรารับงานกับเขาค่ะเราได้รับ feedback ไหมคะว่าเอ้ยผลิตภัณฑ์ที่เราเป็นพรีเซนเตอร์ตัวเนี้ยมันมีปัญหาอะไรหรืออะไรเงี้ยมีแฟนๆเข้ามา react กับเราไหมอะ
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มีปัญหาอะไรหรือว่ามีใครมาเรียก
เออในตอน ที่เราเป็นพรีเซนเตอร์อ่ะเขามีแบบ
หรือมีผู้เสียหายอะไรไหมมาร้องเรียนมาอะไรอย่างเงี้ยเราเคยเห็นได้เคยรับทราบบ้างไหม
เออหรือมีแบบ มีไหม
คือถ้าส่วนตัวนะครับผม
เออเออ
ไม่ถ้าส่วนตัวพี่ไม่รู้นะครับแบบไม่ได้รับทราบด้วย
เออ
ไม่ได้มี inbox หรือว่าอะไรมาส่วนตัวมาหาพีว่าเอ้ย
ใช่ไม่ได้ ใช่ก็ไม่ได้มีส่วนตัวมาหาหรืออาจจะมีแล้วพี่อาจจะไม่ได้เห็นเพราะว่าเราเองก็ไม่ได้อ่าน
อ่ะคือแปลว่าเรายังไม่มีรับสารในช่วงเวลานั้นอะว่าเอ้ยผลิตภัณฑ์ที่เราเป็นพรีเซนเตอร์อันเนี้ยตัวเนี้ยมันมีปัญหามีคนเสียหายคือตอนนั้นอะเราไม่ได้รับรู้เรื่องนี้
เป็นพรีเซนเตอร์
คือมันผ่านมาประมาณปีครึ่งแล้วด้วยพี่รู้สึกว่ามันไม่มีนะครับคือถ้ามีทางทีมพี่ว่าถ้าอาจจะต้องแจ้งผ่านทางบริษัทไปทางบริษัทก็จะแจ้งพี่กลับมาอีกทีแล้วแต่ว่าเท่าที่พี่รู้นะครับก็คือไม่มีนะครับ
อืม อืม
ได้คุยกับทีมทนายของตัวพีเองหรือยังว่าของเคสของเราอะค่ะมันจะมีผลกระทบอะไรไหมหรือเราต้องทำอะไรบ้างในแง่ของทางกฎหมายอะไรเงี้ย
คือพี่ว่าสิ่งที่ดีที่สุดที่พี่ทำได้ตอนนี้คือให้ความร่วมมือกับทางกฎหมายเนี่ยแหละครับผมถ้าอยากได้ข้อมูลหรือจริงๆอยากได้ information อะไรต่างๆจากตัวพี่เองพี่ก็สามารถให้ได้ครับผมแล้วก็ยินดีมากๆด้วยครับ
ตอนนี้ แปลว่าตอนนี้เรายังมีเอกสารตัวนั้นอะที่เราทำสัญญากับเขาว่าในสัญญามันระบุอะไรบ้าง
มีครับมีเอกสารทั้งหมดเลยครับ
ในการรับงานนะคะ หลังจากเนี้ยมันมีส่งผลกับเรายังไงบ้างการจะรับงานใครการจะร่วมงานใครการจะเป็นพรีเซนเตอร์อะไรอะไรเงี้ย
ก็ส่งผลยังไงบ้างจริงๆพี่ว่า ทุกๆครั้งที่พี่รับพรีเซนเตอร์นะครับอันนี้ในส่วนตัวพี่นะครับพี่ก็จะเลือกสินค้าที่ตัวพี่เองรู้สึกว่า อย่างแรกคือเลยคือพี่ชอบแล้วก็พี่รู้สึกว่าพี่โอเคกับสินค้านั้นๆอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ไปเช็คตามระบบกฎหมายทั้งหมดที่พี่บอกเนี่ยแหละครับผมว่าจดทะเบียนบริษัทยังไงบริษัทคุณจดโดยชอบธรรมไหมสินค้าคุณผ่านมาตรฐานอะไรบ้างแล้วถ้าสมมุติตัวพี่โอเคแล้วมันตรงกับความชอบของพี่พี่ก็จะรับสิ่งนั้นครับผมส่วนในเรื่องของ ความระมัดระวังพี่ว่าพินมันก็คงมากขึ้นแหละครับแล้วก็หลังจากนี้ก็คงจะมี policy ต่างๆในบริษัทที่เราก็คงจะรัดกุมสิ่งนี้ให้มันแน่นขึ้นครับผมแล้วก็เลือกรับงานที่ เราอาจจะลงไปดู detail กับสิ่งนี้มากขึ้นด้วยครับ
ตอนที่มีการพูดคุยกันที่ไปออกคิวต่างๆกับเขาอะครับตอนฟังมันมีเอ๊ะหรือมันมีสงสัยอะไรยังไงบ้างไหมครับเกี่ยวกับตัวผลิตภัณฑ์หรือว่าตัวโครงสร้างต่างๆของเขาอะครับ
คือทางตัวบริษัทเองอันนี้พีไม่ได้รับรู้อะไรเลยนะครับคือจริงๆแล้วตัวพีเองพี present สินค้าจริงๆแล้วก็อะไรที่ไม่ได้เกี่ยวกับตัว Product จริงๆเราก็จะไม่พูดถึงสิ่งนั้นแล้วก็เราจะไม่ present สิ่งนั้นเลยครับผมอันนี้คืออยู่ในข้อสัญญาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วด้วยครับ
ตอนนั้นปรับแก้เยอะไหมครับที่บอกว่ามีการปรับแก้ข้อมูลอะไรต่างๆที่เราจะต้องพูดอะครับ
สคริปต์
สคริปต์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็ปรับแก้เยอะไหมก็ต้องถามผู้จัดการแป๊บหนึ่งนะฮะ
ส่วนใหญ่จะแก้เรื่องอะไรส่วนใหญ่จะแก้เรื่องอะไรคะ
ส่วนใหญ่คือบีจะช่วยดูให้อยู่แล้ว
ใช่ใช่จริงๆที่เขาให้พูดคุณสมบัติของสินค้าคือตามงานวิจัยตามเอกสารหมดเลยไม่เราไม่ได้แก้ส่วนนั้นมันมีบ้างที่แบบให้อวย <laughs> ผู้บริหา
อ่า
อะไรอย่างนี
รหรืออะไรเราก็รู้สึกว่าเอออันนั้นเราขอพูดอยู่บนพื้นฐานความเป็นตัวน้องแล้วกันนะอะไรแค่นั้นค่ะ
้
อ่าพี่บี
ส่วนเรื่องแบบชวนทำธุรกิจโครงสร้างอะไรใน part ของพีพีไม่เคยมี ไม่เคยมีการพูดถึงสิ่งนี้เลยเราเลยไม่ต้องปรับแก้ไม่มีอยู่แล้วค่ะ
คือ ในพรีเซนเตอร์หลายๆคนของเขาอะค่ะมันจะมีเรื่องของการที่ต้องมาโฆษณาขายของว่าผลิตภัณฑ์เรา
อะไรอย่างเงี้ย
ยอดขายเท่าไหร่อันเนี้ยในตอนนั้นอะสคริปต์มันมีไหมคะพี่
ไม่มีค่ะเพราะว่าอันนั้นเป็นวันเปิดตัวครั้งแรก
เป็นการเปิดตัวสินค้าครั้งแรกครับผม
ครั้งเดียวค่ะค่ะแล้วไม่เคยไปร่วมงานอะไรอีกเลยค่ะ
เดียวใช่
เรื่อง <coughs> โทษนะเรื่องที่เราไม่สบายใจที่น้องไม่สบายใจเนี่ย ตอนนี้บิวกิ้นอยู่ต่างประเทศ ได้คุยกับบิวกิ้นบ้างไหมปรึกษาหารือ น้องได้ปรึกษาหารือกับบิวกิ้นไหมเพราะปกติแล้วเรามีปัญหาบิวกิ้นก็ให้คำแนะนำเราตลอดครั้งนี้เราปรึกษาไหมก่อนเราตัดสินใจออกมาแถลงตรงนี้
ครับ ปรึกษาไหมจริงๆก็มีทางทีมไปคุยครับ พี่อ่ะแป๊บนึงขอโทษ
เอ๊ะ
เออ
ใจเย็น
ใจพี่ใจลูก
ครับ ครับก็ปรึกษานะครับแล้วก็จริงๆก็มีการคุยกันตลอดเขาก็เป็นห่วงนะครับแล้วก็ เราจะออกมาชี้แจงอันนี้บิวกิ้นก็ได้คุยได้ครับผม
เขาให้คำแนะนำยังไงบ้างจนกระทั่งเราตัดสินใจออกมา
คือจริงๆเขาตามใจพีเนี่ยแหละครับเขารู้สึกคือพีเองพีรู้สึกพีไม่สบายใจมากกว่าแล้วพีรู้สึกว่าแบบพีอยากออกมาชี้แจงเรื่องนี้จริงๆเพราะว่า
ไปจ่าย
พี่ก็ไม่สบายใจจริงๆอะพี่ไม่รู้จะอธิบายยังไงเหมือนกันครับบิวกิ้นเขาก็
เขาให้กำลังใจเรายังไงบ้าง
กำลังใจเหรอครับ เขาก็บอกสู้ๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเราตอบเขาว่า
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ feedback อะไรยังไม่มีอะไร
ยังไม่มี feedback อะไรมาแรงๆมายังพีใช่ไหม
เออ feedback ไม่ดีถึงพีพีอะค่ะยังไม่มีใช่ไหมคะ
ก็ถามว่ามีไหมอาจจะเป็นรวมๆมากกว่าครับผมแต่ถ้าตรงๆเลยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่มีอาจจะเป็นการพูดถึงแบบ ดาราศิลปินอะไรอย่างงี้ตามคอมเมนต์ต่างๆอะไรเงี้ยครับว่าแบบจริงๆแล้วแบบ จริงๆสิ่งที่พี่รู้สึกว่าพี่ไม่สบายใจจริงๆในคอมเมนต์นะครับผมอันนี้ในฝั่งของพี่นะครับคือ การที่เขาพูดว่าแบบเหมือนดาราศิลปินคือตั้งใจเพื่อแบบ
ทำให้คนเชื่อถือ
ทำให้คนเชื่อถือ
หรือตาม
หรือว่าตามอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆแบบทุกๆงานที่พี่ตั้งใจคือพี่ตั้งใจทำจริงๆแล้วก็ พี่ทำมันด้วยความรักของพี่จริงๆครับผมพี่ก็ไม่อยากให้ทุกคนแบบ ขอโทษครับ
ในมุมของเราอะค่ะ ในวันนี้มันมีผู้เสียหายออกมาค่อนข้างเยอะ แล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นว่ามันจะมีแบบจากสถานการณ์ต่างๆ ในมุมของเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
มีผู้เสียหายค่อนข้างเยอะในมุมของเราเรารู้สึกไง
ใช่ใช่
เสียใจครับจริงๆพี่ว่าเหตุการณ์นี้คงไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นกับคนรอบตัวคนที่เรารักหรือใครก็ตามเลยก็ พี่ก็รู้สึกว่าพี่รู้สึกเสียใจกับ เหตุการณ์นี้จริงๆครับผม
เราเมื่อกี้น้องบอกว่าเราทำงานด้วยความรัก นะฮะ พอทำงานด้วยความรักเนี่ย น้องคิดยังไงกับครั้งแรกที่พอลติดต่อกับน้องมา สุดท้ายมันกลับเป็นเรื่องคนละเรื่องและการนี้มีทั้งผู้เสียหายและอาจจะมีผู้เสียชีวิตจากการกระทำครั้งนี้ หนูคิดยังไง
ขอใหม่ได้ไหมครับ
หนูคิดยังไงกับเหตุการณ์หนูบอกหนูทำงานด้วยความรักใช่ไหมฮะแล้วคราวนี้พี่ถามหนูว่าหนูทำงานด้วยความรักเนี่ยหนูคิดยังไงกับการที่บอสเขาติดต่อหนูมาพอสุดท้ายเนี่ยปัจจุบันนี้มีทั้งผู้เสียหายจำนวนมากมูลค่าความเสียหายจำนวนมากและหรืออาจจะมีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้ไปแล้ว
จากธุรกิจเขา
ครับ
จากธุรกิจเขา
ก็เสียใจครับพี่เสียใจแล้วก็ คือจริงๆพี่ว่าเหตุการณ์อย่างนี้ก็อย่างที่พี่บอกแหละครับคงไม่แบบคงไม่อยากให้เกิดขึ้นกับใครก็ตามแล้วก็ พี่เองพี่ก็รู้สึกว่า ก็เนี่ยแหละครับคงเป็น สิ่งที่พี่ต้องระมัดระวังมากขึ้นแล้วก็ในการรับงานครั้งหน้าๆนะครับผมแล้วก็จริงๆแบบ ไม่เคยคิดว่าอยากจะให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเลยครับผม
คือเหมือนตอนนั้นพีก็เช็คดีรายละเอียดอะไรเรียบร้อยถูกต้องทุกอย่างแล้วแต่พีก็ไม่ได้คาดการณ์ว่ามันจะเกิดมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเหมือนกัน
ครับ ใช่คือณตอนนั้นก็ยังไม่ได้คาดการณ์ว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น เพราะว่าจริงๆตัวพีเองพีไม่สามารถเข้าไปดูกิจกรรมทางบริษัทของเขาได้ หรือกลยุทธ์การขายอะไรต่างๆของบริษัทเขาได้เลย จริงๆพี ก็อย่างที่บอกครับ มีหน้าที่ present แค่ตัว Product จริงๆ ตามสัญญาเลยครับ
แต่ก็ถือว่าเราเป็นคน take action เร็วเหมือนกันไม่ทำเองโดยที่ไม่โดนกดดันอะไรเลยใช่ไหมไม่ได้โดนกดดันจากอะไรเลยเราออกมาเองได้เลยแสดง
ใช่ ยังไม่
ก็ไม่จริงๆก็ไม่มีใครกดดันตัวเองครับ
ความบริสุทธิ์ใจ
<laughs> เออยังไม่มีใครกดดันพีสังคมก็ยังไม่กดดันพีอะไรเงี้ย
ก็ยังไม่มีใครกดดันพีแต่พี่กดดันตัวเองพี่รู้สึกว่าอยากจะ คือถ้าช่วยเหลือสังคมได้ส่วนเล็กๆพี่ก็อยากจะทำครับ
อ่า
อืมอย่างคนอาจจะมองว่าเขาใช้ความที่เราเป็นดาราเป็นคนที่มีชื่อเสียง มาหลอก คนอื่นเพื่อแบบมาร่วมทุนกับเขาเรารู้สึก
คือ จริงๆพี่ว่า พี่ก็ไม่อยากให้คนมองภาพศิลปินดาราเป็นอย่างนั้นนะครับหมายความว่าจริงๆแล้วมาตั้งใจเพื่อมาหลอกตั้งใจเพื่อมาดึงดูดเพื่อไปซื้อสินค้าอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าดิฉันเป็นศิลปินตัวสำหรับตัวพี่เองนะครับพี่ตั้งใจทำงานทุกๆงานอย่างที่พี่บอกแล้วก็พี่ทำงานด้วยความรักจริงๆกับหน้าที่ที่พี่ทำพอมีคนได้รับผลกระทบจากสิ่งนี้พี่ก็ รู้สึกเสียใจจริงๆครับแบบไม่รู้จะพูดยังไงเลยคือมันเป็นเหตุการณ์ที่พี่ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นแล้วก็พี่ไม่ได้อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับแฟนๆพี่อยู่แล้วด้วยครับผม
ได้ติดต่อกลับไปหาบริษัทนี้มั้งไหม
ไม่มีเลยครับ
หลังจากหมดสัญญาแล้วพีก็ไม่ได้มี connection อะไรกับเขาต่อเนื่องถูกไหมลูก
ไม่มีเลยครับคือไม่ได้ต่อสัญญาด้วยแล้วก็ไม่ได้มีติดต่ออะไรเลยครับ
พี่ขออนุญาตถามทำไมตอนนั้นถึงตัดสินใจไม่ตอบ
เขาไม่ติดต่อหนูมา
โอเคนะใครมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
วันนี้พอน้องได้แถลงวันนี้น้องได้พอแถลงข่าวเสร็จแล้วน้อง
เออพี่พี่พัก
รู้สึกยังไงบ้าง
สบายใจ
ก็สบายใจนะครับ มันเหมือนเป็นเรื่องที่เราไม่ได้มีโอกาสอธิบายอย่างเงี้ยมากกว่าแล้วก็จริงๆอยากออกมาพูดตรงนี้ประเด็นหลักจริงๆคืออยากจะมาช่วยเหลือหมายความว่าช่วยเหลือการให้ข้อมูลต่างๆด้วยครับผมอยากจะเป็นส่วนเล็กๆอย่างที่พี่บอกเลยว่าในการ ช่วยเหลือ ไม่รู้ภาษาพูดยังไง <laughs> ก็เป็นช่วยเหลือ
ถ้าเกิดว่าทางเจ้าหน้าที่ต้องการข้อมูลอะไรเพิ่มเติมพีก็ยินดีให้ความร่วมมือ
คน ใช่โอเคเจ้าหน้าที่ ใช่ครับคือถ้าทางเจ้าหน้าที่ ต้องการข้อมูลอะไรพี่ก็ได้ให้พี่ยินดีให้ความร่วมมือทั้งหมดครับผม
ตอนนี้ที่อังกฤษประมาณช่วงบ่าย ตอนนี้อังกฤษช่วงบ่าย
นี่คือแฟนคลับนี่คือแฟนคลับ
อยู่อย่างเงี้ยเราอยากจะบอกอะไรกับบิวกิ้นไหมที่เราสบายใจ
จะไม่ต้องห่วงตรงนี้ตั้งใจเรียนไป
ถ้ารักนะมากกว่านี้เดี๋ยวจะถามว่าวันเกิดบิวกิ้นเลยนะ
งั้นพี่ถามเลยละกันเป็นยังไงคะบ้างคะวันเกิดที่ผ่านมา
วันเกิดที่ผ่านมา
ฝรั่งเศสอังกฤษยังไงคะ
ครับ
พอไหม
ทีนี้ประมาณนี้ประมาณนี้
ประมาณนี้แหละพอโอเคพอ โอเคพี่ขอบคุณมากลูกได้แล้วลูก
ครับ ขอบคุณครับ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 